ท่านผู้ชม ผมจะบอกว่าขณะนี้ ฝุ่นวิกฤตมากๆ โอ้ยขออนุญาตใช้คำของใครบางคนนะ
โอ้
รับไม่ได้หรอก ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แปดโมงนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ อันดับเจ็ดของโลก
ประเทศที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดเนี่ยค่ะในโลกเนี่ยของประเทศไทยอยู่อันดับเจ็ดนะคะกรุงเทพหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่
เออ
เอ คิว ไอ ค่ะ
นี่สูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลย
สีแดงแปลว่ามีผลกระทบกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ
โอ้ย แล้วก็มีสัมพรานนครปฐมทะลุสองร้อยกว่าแล้ว
จากสีแดงเป็นสีม่วงไปแล้วค่ะสองร้อยสิบ เอ คิว ไอ อันนี้คือมีผลกระทบต่อทุกคนอย่างรุนแรง
สามพรานนครปฐมท่านผู้ชม อันดับหนึ่งกรุงเทพก็คือบางบอนอีกแล้ว
ร้อยเก้าสิบสามโอ้โหนี่ก็จะสองร้อยอยู่แล้วนะคะ
อ้าวนี่นี่ตัวเลขตอนแปดโมงเก้าโมงดีขึ้นไหมฮะโอ้โหหนักหนักวันนี้หนักภูมิภาคอื่นเป็นยังไงนะ
อืม
ยังกทมปริมณฑลใช่ไหม
วันนี้ก็ ใช่ค่ะยังเป็นโซนปริมณฑลเหมือนเดิมเนี่ยสมุทรสาครสมุทรปราการก็บางพลีปทุมธานีลำลูกกาพัทยาชลบุรีบางกรวยนนทบุรี
อืม
บางละมุงชลบุรีเนี่ยเกินค่าแบบจะแตะสองร้อยอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
วันนี้หนัก
อ้าวอ่านน้องไบร์ทปิดท้ายได้สักนิดหนึ่งไหม